มันคืออะไร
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 เพื่อนก็สงสัย
หนูก็สงสัย
แมวก็สงสัย
หนูก็สงสัย
บ้านฉันเรียกว่า
เรียกว่าอะไร
เรียกว่ากระเทียม
แล้วมันยังไง
เป็นกระเทียมรักษาโควิดและเป็นกระเทียมรักษาโควิดเป็นกระเทียมรักษาโควิดและเป็นกระเทียมรักษาโควิดมันรักษา
โรคโควิด
มันรักษา
โรคโควิด
และมันรักษา
โรคโควิด
เดี๋ยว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 กระเทียมที่ไหนมารักษาโรคโควิดได้
ได้
ไม่ได้
ได้
ไม่ได้
ได้
ไปรู้จากไหนไปฟังใครมา
นี่
นี่มันข่าวปลอม
ฮะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นข่าวปลอม
นี่เดี๋ยวฉันจะบอกให้ หนึ่งเช็คความน่าเชื่อถือของข่าวที่มาของข่าว สองจับผิดเนื้อหาของข่าว สามสอบถามผู้รู้ เช่น ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม
อ๋อ แบบนี้นี่เอง เย้